สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะวดีจะมานำเสนอหนังสือแนวพัฒนาตัวเองนะคะ ที่อยู่ในท็อป สิบ อันดับตลอดกาลนะคะ หนังสือเล่มนี้นะมีชื่อว่า The Greatest Salesman in the World นะคะ ซึ่งเขียนโดย Og Mandino นะคะ และได้นำมาตีพิมพ์เป็นภาษาไทยโดยอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสี ใช้ชื่อว่า สิบ คัมภีร์นักขายผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก มาฟังคำนิยมของเอ่อคนที่เรารู้จักกันในระดับโลกกันก่อนนะคะ ว่าหนังสือเล่มนี้มีความสำคัญแล้วก็น่าสนใจยังไงนะคะ หนังสือเล่มนี้เปลี่ยนแปลงชีวิตของผม มันเป็นหนังสือปรัชญาการใช้ชีวิต มันเปลี่ยนมุมมองชีวิตให้กับผม และให้ความกล้าหาญที่ผมจำเป็นจะต้องมีในการตามความฝันของตัวเอง นี่คือคำนิยมของดาราระดับฮอลลีวูดที่ประสบความสำเร็จสูงสุดในปัจจุบัน ชื่อแมทธิว แมคคอนาเฮนะคะ หนังสือเล่มนี้เปลี่ยนชีวิตผมอย่างสิ้นเชิง มันทำให้ผมเห็นความจริงที่ว่าคนไทยอย่างผมก็สำเร็จระดับโลกได้ บัณฑิตอึ้งรังสี บุคคลผู้สำเร็จระดับโลกชาวไทย และเป็นผู้แปลหนังสือเล่มนี้นะคะ และอีกท่านหนึ่งนะคะ จริงๆแล้วทุกคนก็คือนักขาย ไม่ว่าคุณเป็นใคร คุณต้องเรียนรู้เทคนิคของการเป็นนักขายที่ดี เพราะการขายก็แค่เป็นการจูงใจคนอื่น ให้ยอมรับไอเดียของคุณ หรือสินค้าและบริการของคุณ บุคคลผู้นี้คือ ดับเบิลยู Clement Stone บุคคลผู้ที่ร่ำรวยที่สุดคนหนึ่งในอเมริกา ประธานบริษัท Combined Insurance Company ค่ะ มาเข้าสู่บทที่หนึ่งกันเลยนะคะ ฮาฟิซยืนอ้อยอิงอยู่หน้ากระจก และพินิจพิจารณาภาพที่สะท้อนออกมา จะมีก็แค่ดวงตาที่ยังดูหนุ่มอยู่ เขาบ่นพึมพำขณะที่เดินจากไปอย่างช้าๆ ข้ามพื้นหินอ่อนที่กว้างขวาง เขาเดินผ่านเสาออนิกซ์ดำสูงตระหง่านที่ค้ำเพดาน ซึ่งประดับประดาไปด้วยเงินและทอง ขาที่ชราภาพพาเขาย่างผ่านหมู่โต๊ะที่แกะสลักมาจากไม้ไซปรัสและงาช้าง กระดองเต่าขัดเงา เปล่งประกายมาจากโซฟาและเก้าอี้นวม กำแพงฝังอัญมณีเปล่งแสงวูบวาบ มีแขวนม่านปักดอกที่ออกแบบมาอย่างละเมียดละไม หมู่ต้นปาล์มยักษ์ยืนอย่างสงบในกระถางทองแดง ล้อมรอบน้ำพุที่มีรูปปั้นเหล่านางไม้ กล่องใส่ดอกไม้ฝังอัญมณีก็แข่งขันประชันความเด่นด้วย ไม่มีผู้เยี่ยมเยียนราชวังของฮาฟิซคนไหนสงสัยได้เลยว่าเขาเป็นผู้มั่งคั่งเหลือคณาหรือเปล่า ชายชราเดินผ่านสวนไปยังคลังสินค้าที่ยาวห้าร้อยก้าวและทอดยาวไปจนสุดคฤหาสน์ อีลาสมุส หัวหน้าสมุห์บัญชีได้รออยู่แล้วที่หน้าทางเข้าอย่างประหม่า สวัสดีขอรับนายท่าน ฮาฟิซผงกหัวตอบและเดินต่อไปอย่างเงียบๆ อีลาสมุสเดินตามเข้าไปพร้อมด้วยใบหน้าที่ไม่อาจซ่อนความกังวลว่าทำไมเจ้านายถึงมีคำสั่งแปลกๆว่าต้องการคุยธุระด้วยที่นี่ใกล้ๆจุดลงสินค้า ฮาฟิซหยุดเดินเพื่อมองสินค้าต่างๆที่กำลังถูกเคลื่อนย้ายจากเกวียนและถูกนับก่อนจัดเก็บในที่ของมัน สินค้ามีทั้งผ้าฝ้าย ผ้าลินินชั้นดี ม้วนกระดาษ น้ำผึ้ง พรม และน้ำมันจากทวีปเอเชีย แก้ว ผลมะเดื่อ ถั่วต่างๆ และเครื่องหอมจากประเทศของเขาเอง ผ้าและยารักษาโรคจากพาลไมรา ขิง ชินนามอน และหินล้ำค่าจากอาระเบีย ข้าวโพด กระดาษ หินแกรนิต หินทราย และหินบาซอลต์จากอียิปต์ เครื่องจักสานจากบาบิโลน ภาพวาดจากโรมัน และรูปปั้นจากกรีก แม้กลิ่นเครื่องหอมฟุ้งไปทั่วในอากาศ แต่จมูกของฮาฟิซก็ยังได้กลิ่นลูกพลัม แอปเปิล ชีส และขิงอีกด้วย ที่สุดแล้ว ฮาฟิซหันกลับไปหาอีลาสมุส เพื่อนเอ๋ย ในคลังสมบัติของเรามีความมั่งคั่งอยู่ประมาณเท่าไหร่หรือ ทุกอย่างเลยหรือนายท่าน ทุกอย่าง ข้าน้อยไม่แน่ใจเพราะไม่ได้เช็คมาสักระยะ แต่ถ้าจะให้ข้าน้อยประเมิน น่าจะมีมากกว่าเจ็ดล้านเหรียญทองขอรับ และหากเปลี่ยนสินค้าทั้งหมดในคลังและห้างร้านให้เป็นทองทั้งหมดจะได้ประมาณเท่าไหร่ ฤดูกาลนี้คลังสินค้าของเรายังไม่เต็มดีขอรับนายท่าน แต่ข้าน้อยคำนวณได้ว่าไม่น้อยกว่าสามล้านเหรียญทองขอรับ ฮาฟิซพยักหน้ารับ ไม่ต้องซื้อสินค้าอะไรมาอีกแล้ว ทำทุกอย่างที่ต้องทำในการที่จะขายทุกอย่างที่ข้ามี และเปลี่ยนมันให้เป็นทอง หัวหน้าสมุห์บัญชีถึงกับอ้าปากค้างและพูดไม่ออก เขาผงะกลับไปราวกับถูกถีบ แต่สุดท้ายก็ต้องฝืนพูดออกมา ข้าน้อยไม่เข้าใจขอรับ ปีนี้เป็นปีที่ทำกำไรได้มากที่สุดของเรา ห้างร้านทุกแห่งรายงานมาว่ายอดขายเพิ่มขึ้นมากกว่าปีก่อนมาก แม้แต่กองทหารโรมันก็ยังเป็นลูกค้าของเราเลย ท่านเพิ่งขายม้าศึกจากอาระเบียจำนวนสองร้อยตัว ให้ผู้ตรวจการในเยรูซาเล็มไปเมื่อคืนก่อนเองไม่ใช่หรือ กรุณายกโทษให้ข้าน้อยด้วย ที่ข้ามีข้อสงสัยในคำสั่งนี้ แต่ข้าน้อยปฏิบัติตามไม่ได้ ฮาฟิซยิ้มพร้อมเอื้อมมือไปจับอีลาสมุส สหายผู้ซื่อสัตย์ของข้า เจ้ายังจำคำสั่งแรกที่ข้าสั่งเจ้าเมื่อหลายปีก่อนได้หรือไม่ อีลาสมุสเริ่มผ่อนคลายลงเล็กน้อย ข้าได้รับคำสั่งว่าทุกปีให้แบ่งกำไรครึ่งหนึ่งจากคลังสมบัติและนำไปแจกจ่ายให้คนยากไร้ ตอนนั้นเจ้าไม่ได้คิดว่าข้าทำธุรกิจไม่เป็นหรือ นายท่าน ตอนนั้นข้าน้อยมองโลกในแง่ร้าย ฮาฟิซผงกหัวและอ้าแขนทั้งสองข้างไปยังจุดลงสินค้า ตอนนี้เจ้ายอมรับได้หรือยังว่าความกังวลของเจ้านั้นไม่จำเป็น ขอรับนายท่าน ฉะนั้นขอให้เจ้าศรัทธาในการตัดสินใจครั้งนี้ จนกว่าข้าจะอธิบายแผนการของข้าเถิด ตอนนี้ข้าก็ชราแล้ว และความต้องการของข้านั้นเรียบง่ายมาก นับตั้งแต่ลิซ่าสุดที่รักของข้าได้ถูกพรากจากข้าไป หลังจากใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขมาหลายปี มันคือความปรารถนาของข้าที่จะแบ่งทรัพย์สมบัติให้แก่คนยากไร้ในเมืองนี้ ข้าจะเก็บไว้เพียงส่วนหนึ่งให้เพียงพอที่จะใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างไม่ลำบาก นอกเหนือจากการแจกจ่ายทรัพย์สมบัติแล้ว ข้าอยากให้เจ้าเตรียมเอกสารที่จำเป็นในการถ่ายทอดกรรมสิทธิ์ในห้างร้านทั้งหมดแก่ผู้จัดการห้างร้านเหล่านั้น ข้าจะขอให้เจ้าตบรางวัล ห้าพัน เหรียญทองให้แก่ผู้จัดการเหล่านี้สำหรับความจงรักภักดีเพื่อที่เขาจะไปต่อยอดธุรกิจตามใจต้องการ อีลาสมุสกำลังจะอ้าปากขัด แต่ฮาฟิซยกมือปรามไว้ ภารกิจนี้ดูทำให้เจ้าลำบากใจหรือ หัวหน้าสมุห์บัญชีส่ายหัวและพยายามฝืนยิ้ม ไม่ขอรับนายท่าน ข้าน้อยเพียงแต่ไม่เข้าใจเหตุผลของท่าน คำพูดของท่านเหมือนคนที่ใกล้จะตาย มันคือนิสัยของเจ้าอีลาสมุสที่จะเป็นห่วงข้ามากกว่าห่วงตัวเอง แล้วเจ้าไม่มีแผนสำหรับอนาคตของตัวเองเลยหรือ หลังจากอาณาจักรการค้าของเราถูกยุบลง นายท่าน ข้าน้อยรับใช้นายท่านมาหลายปี ข้าไม่อาจนึกถึงแต่ตัวข้าได้หรอก ฮาฟิซสวมกอดสหายของเขาและตอบว่า ไม่จำเป็นต้องกังวลหรอก ข้าขอร้องให้เจ้าถ่ายทองจำนวนห้าหมื่นเหรียญทองไปที่ชื่อของเจ้าเอง และอยู่กับข้าจนกว่าคำสัญญาอันหนึ่งที่ข้าได้ทำไว้นานมาแล้วได้รับการเติมเต็ม เมื่อข้าได้ทำตามสัญญานั้นแล้ว ข้าจะยกคฤหาสน์และคลังทั้งหมดให้เจ้า เพราะในตอนนั้นข้าพร้อมที่จะไปหาลิซ่าสุดที่รักแล้ว หัวหน้าสมุห์บัญชีมองเจ้านายโดยไม่อาจเปล่งวาจาออกมาได้ แต่รำพันในใจว่า ห้าหมื่นเหรียญทอง คฤหาสน์ คลังสินค้า ข้าไม่สมควรได้รับ ฮาฟิซผงกหัว ข้าคิดเสมอว่ามิตรภาพที่เจ้าให้ เป็นทรัพย์สินที่มีค่าที่สุด สิ่งที่ข้ามอบให้เจ้านั้นมีค่าน้อยมากเมื่อเทียบกับความจงรักภักดีของเจ้า เจ้าได้บรรลุศิลปะของการใช้ชีวิตเพื่อคนอื่น และไม่ใช่เพื่อตัวเอง ตอนนี้ข้าขอให้เจ้าเร่งดำเนินการตามแผนของข้า เวลาคือสิ่งมีค่าที่สุดสำหรับข้าในตอนนี้ และนาฬิกาชีวิตของข้ากำลังจะจบลง อีลาสมุสพยายามซ่อนน้ำตา และถามทางน้ำเสียงที่สั่นเครือว่า คำสัญญาอันใดหรือนายท่านที่ท่านต้องเติมเต็ม เป็นเวลานานที่ข้าน้อยรับใช้นายท่าน แต่ไม่เคยได้ยินนายท่านพูดเรื่องนี้เลย ฮาฟิซกอดอกและยิ้ม ข้าจะพบเจ้าอีกครั้งเมื่อเจ้าทำตามคำสั่งของข้าเรียบร้อยแล้ว ข้าจะบอกความลับที่ข้าไม่เคยบอกใครเป็นเวลามากกว่าสามสิบปี เว้นแต่ภรรยาสุดที่รักของข้า แล้วเจอกันใหม่ในบทที่สองนะคะ